สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ล่าสุดดาวโจนส์ปกติไม่มานะคะไม่ออกเนาะล่าสุดที่แอดให้ไปดาวโจนส์ VIP และดาวโจนส์สตาร์นะคะ ดาวโจนส์ VIP นะคะล่าสุดออก 982 และ 17 นะคะ เข้าเด่น 9 วิ่งรูดนะคะ เข้าเด่น 9 วิ่งรูดนะคะ ล่าง 17 17 นี้มาในตารางนะคะเพื่อนๆจ๋าส่วนดาวโจนส์สตาร์นะคะ ดาวโจนส์สตาร์ออก 096 และ 17 นะคะ เข้าที่ 71 นะคะ ชุดกันค่ะ ก็แต่ว่าตัวที่แอดเน้นให้นะคะ ส่วนเลขธูปนะคะ เมื่อวานเนาะ16 กับ 69 นะคะ สลับนะคะ แอดให้ดาวโจนส์ VIP นะคะ มาออกรอบดาวโจนส์สตาร์นะคะ เมื่อวานเนาะ96 เลขธูปนะคะ ใครที่นำเลขธูปมาเล่นฝั่งนี้ได้ 96 ก็ขอแสดงความยินดีด้วยเด้อตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบค่อยตามนะจ๊ะสำหรับดาวโจนส์คืนนี้นะคะ ดาวโจนส์คืนนี้นะคะ ดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์สตาร์นะคะ คืนนี้3รอบเลยนะคะ เพื่อนจ๋าเมื่อวานดาวโจนส์ปกติหยุดเนาะพูดผิด เมื่อวานดาวโจนส์ปกตินี้หยุดนะคะ วันนี้มาแล้วนะคะเพื่อนจ๋าคืนนี้ขอให้เฮงปังๆนะคะ ระวัง ระวัง 6 กับหัวเป็น 9 9 กับหัวเป็น 6 ด้วยนะคะแอดขอติดให้อีกคู่หนึ่งนะคะ คู่นี้เนาะเป็น 98 ด้วยนะคะถ้าบางทีตัวที่แอดเน้นให้แอดไม่ได้กลับให้มันชอบมานะคะเพื่อนจ๋าเนี่ยกลับเอาเด้อพี่น้องจ๋าระวัง 6 กับหัวเป็น 9 9 กับหัวเป็น 6 ด้วยนะคะ ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะแอดก็คำนวณตามสูตรนะคะเพื่อนจ๋าอยากจะให้เข้าทุกรอบเนาะแต่ก็เราก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะเพื่อนจ๋าเนาะก็ลองพิจารณาดูนะคะชื่นชอบตัวเลขค่อยตามเด้อใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ลองพิจารณาในตารางเพื่อไปเป็นแนวทางได้นะคะ หรือว่าไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นดูนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอให้เฮงปังๆกันทุกๆท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า